สวัสดีค่ะ ตอนนี้ที่อิตาลี2ทุ่ม2ทุ่ม40หรือ2ทุ่มครึ่งเนี่ยนะคะ ก็ยังสว่างอยู่นะคะ เพราะว่าจะเป็นประมาณแบบพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะคะ แต่ว่าถ้าหน้าหนาว4โมง5โมงเย็นก็มืดแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะที่อิตาลีก็มีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ หลังจาก 2 วันที่แล้ว 300 กว่า เมื่อวานเพิ่มมาเป็น 584 รายนะคะ ภายใน 1 วันนะคะ ส่วนวันนี้จะอยู่ที่ 593 รายนะคะ แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิต อย่างวันก่อนนู้นก็ต่ำกว่า 100 นะคะ 90 กว่าราย แล้วก็เมื่อวานเพิ่มมาเป็น 117 รายนะคะ ขึ้นมาเกิน100นะคะ แต่วันนี้ก็โชคดีหน่อยนะคะ ก็คือเสียชีวิตแค่ 70 ราย แต่ว่าก็ยังดีที่มีผู้ที่รักษาหายนะคะ มากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ก็รักษาหาย 3,503 รายนะคะ ส่วนยอดสะสมทั้งหมดตั้งแต่ผู้ที่ติดเชื้อผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ รักษาหายนะคะ อยู่ที่ 231,732 รายค่ะ ก็ยังอยู่ในอันดับที่ 6 ของโลกนะคะ อย่างเช่น จะมีอเมริกา บราซิล รัสเซียนะคะ อเมริกานี่ 1 วันนะคะ เสียชีวิตอยู่ที่ 10,257 รายเลยนะคะ เยอะมากๆเลยเนาะ เพราะว่าเขามีประชากรมากๆ แล้วก็รัสเซียนะคะ เพิ่มขึ้น อย่างน่ากลัวเลยนะคะ ภายใน 1 วันเนี่ย ได้ติดเชื้อนะคะ 8,371 รายนะคะ แล้วก็ตามมาที่บราซิล 3,947 รายนะคะ ส่วนผู้ที่เสียชีวิตนะคะจะอยู่อิตาลีก็ยังอยู่ที่อันดับที่ 3 ของโลกเช่นเคยนะคะ ข้อมูลนี้มนมานำมาจากเว็บไซต์ของ Worldometer นะคะ ของ ที่เป็นข้อมูลของทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็ ส่วนผู้ที่เสียชีวิตทั่วโลกนะคะณวันนี้ยอดสะสมนะคะ เยอะมากๆเลย
อยู่ที่ 359,904 ราย
แต่ว่า อย่างบราซิลกับรัสเซียนะคะ ช่วงนี้เป็นขาขึ้นเนาะ แต่ว่าถ้ามีการรักษาหายรักษาได้อย่างรวดเร็วก็จะไม่เสียชีวิตมากเท่ากับที่อิตาลีหรือว่าอเมริกาหรือว่าสเปนนะคะ ก็ขอให้พวกเขา ได้รับการรักษาอย่างดี แล้วก็จากประสบการณ์จากหลายๆประเทศเนาะอาจจะมียาที่ดีกว่านี้นะคะ มารักษาจำนวนผู้ที่เสียชีวิตจะได้ไม่ต้องเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นขาขึ้นส่วนอิตาลีก็เป็นขาลงนะคะ ลงทางด้านเศรษฐกิจด้วย เศรษฐกิจเรียกได้ว่าแย่กันตามๆกันเลยนะคะ โดยเฉพาะ เศรษฐกิจอย่างเช่น ร้านอาหารบาร์กาแฟ เอเจนซี่ที่รับจองตั๋วหรือว่าจองไปเที่ยวตามสถานที่ทั่วโลกนะคะได้รับผลกระทบมากๆแล้วก็ โรงแรมด้วยนะคะแล้วก็ยังจะมี หลายหน่วยงานนะคะที่ เขาได้รับ การกระทบใน เชื้อไวรัสโควิดในครั้งนี้นะคะก็ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆอาชีพการงานเลยนะคะแล้วก็ มันต้องใช้เวลาหน่อยเนาะเพราะว่าจะต้องรอวัคซีนเนาะช่วงรอวัคซีนนะคะเราก็ต้อง ใส่หน้ากากอนามัยเนาะแล้วก็ ทิ้งระยะห่างล้างมือบ่อยๆอันนี้เท่าที่เราทำได้นะคะเพราะว่าไม่อยากให้กลับมาเป็นอีกแบบปิดประเทศเป็นรอบ2อะนะคะอย่างอิตาลีเนี่ยแย่เลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ประมาณช่วง high season นะคะอย่างเมืองไทยอ่ะก็จะเป็นช่วงเดือนตุลาคมใช่ไหมคะเริ่มเป็น high season เนาะอย่างอิตาลีก็จะเป็นช่วงนี้จนถึงกันยายนตุลาคมนะคะจะเป็นช่วงที่ทำเงินแล้วก็เป็นช่วงที่เศรษฐกิจนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากๆเลยนะคะอย่างเช่น อย่างจังหวัดมนนะคะก็จะมีลาโกดิกาดานะคะ เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในอิตาลีเลยนะคะจะมีนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนบางทีอยู่เป็น1เดือน2เดือนเลยนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาก็จะปิดโรงแรมปิดร้านอาหารบ้างนะคะเขาจะทำงานกันประมาณ9เดือน 9 เดือน 10 เดือนนะคะแล้วก็ที่เหลือเขาก็จะพักผ่อนแล้วก็จะปิดนะคะ แล้วก็บางที่นะคะบางที่เขาจะทำงานแค่ 3-4 เดือนนะคะคือในช่วงนี้นะคะเขาจะทำงาน ช่วงที่หาเงินได้นะคะแต่ว่าปีนี้มันเป็นอะไรที่ ผลกระทบกันทั่วโลกเลยเนาะแล้วก็อิตาลีก็หนักเหมือนกันนะคะทุกวันนี้ก็ยังมีผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตอยู่นะคะ ก็ เดี๋ยววันนี้มนมีกราฟของอิตาลีมาฝากนะคะก็จะเป็นกราฟ นะคะสีส้มก็จะเป็นผู้ที่ติดเชื้อนะคะส่วนสีเขียวที่ตัดขึ้นก็จะเป็น รักษาหายแล้วก็สีขาวๆเทาๆนั่นคือผู้ที่เสียชีวิตนะคะ ส่วนอีกกราฟหนึ่งนี่จะเป็นกราฟผู้ที่ติดเชื้อโดยเฉพาะเลยนะคะเหมือนจะเป็นเหมือนภูเขานะคะที่ใกล้ๆจะลงภูเขาแล้วแต่ว่าก็ยังมีขึ้นมีลงขึ้นลงอยู่แบบนี้นะคะ ก็อยากให้ลงจากเขาได้แล้วนะคะเศรษฐกิจมันจะได้ฟื้นฟูมาแล้วนะคะ ค่ะเราก็ขอให้ทุกคนนะคะรักษาสุขภาพ ขอให้รักษาสุขภาพให้ดีนะคะเพราะว่า ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีการติดเชื้อเนี่ยมันก็จะเข้ามาที่ร่างกายเราได้ยากมากเลยนะคะเพราะว่าที่อิตาลีตอนนี้เขาก็จะมีการตรวจอย่างเช่น ตรวจหา ภูมิต้านทานนะคะ ว่าใครมีภูมิต้านทานน้อย ใครมีภูมิต้านทานต่ำนะคะ คือเขาอยากได้ข้อมูลตัวนี้ด้วย แล้วก็แต่ว่าจะมีแค่บางพื้นที่นะคะ ที่เขาตรวจกันนะคะ ก็ยังไม่ได้เริ่มทั่วๆ ไม่ได้เริ่มหมดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่ายุงเยอะมากเลยค่ะ ยุงเริ่มมาแล้วนะคะ ก็ยุงเริ่มมามงก็ไม่รู้ว่าจะนำเชื้อมาด้วยหรือเปล่าเนาะ ขออย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ